วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ ด้อมใจฟูมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้
จริงประทับใจครับ ไม่รู้พูดยังไงจริงๆขอบคุณมากๆครับ
เรา ไม่เคยคิด ทุกคนชอบเราแบบนี้แต่จริงๆขอบคุณมากครับ
พี่จองรู้หรือยังคะว่าตัวเองดังเหมือนดาราแล้ว เหมือนดารา
เหมือนดาราซุปตา
ไม่ใช่ครับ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 
อย่างพี่จองบอกว่าอยากร้องเพลงแต่คัลแลนบอกว่ายังไงคะ
อ่า
ยังไงคะคัลแลนจะทำเพลงให้พี่จองไหม
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ทำเพลงด้วยกันนะแต่ทำเพลงไทยโอเคไหม
ได้ได้ได้ชอบมาก
sample ได้ไหมคะพี่จอง
sample sample
sample
เพลงไทยเพลงไทย
โอ้ ผมต้องพยายามก่อน
อ่ะเป็นสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่จองคัลแลนพรีเซนเตอร์งาน
ความรู้สึกความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ความรู้สึกสำหรับงานพรีเซนเตอร์
รู้สึกโอ้ดีมากครับใจฟูมากครับ
กันเลยล่ะครับ
วันนี้ สนุกมากเลยขอบคุณ ที่มิโซซ่าให้โอกาสแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
มาเจอแฟนคลับเยอะๆเป็นไงฮะความใจฟูขนาดไหนฮะ
จริงจริง ขอบคุณที่ ให้เรามีความสุขครับ ขอบคุณมากครับมา
พี่จองนะคะพี่จองรู้สึกยังไง
จริงๆไม่รู้ต้องทำยังไงแต่จริงๆขอบคุณ หัวใจลึกๆรู้สึกขอบคุณมากๆครับ
พี่จองรู้สึกยังไงที่เราตั้งชื่อให้เครื่อง
เครื่องดื่มเป็นมิโซ
มิโซ รู้สึกยังไง
ใช่ครับ
พี่จอพูดคำว่ามิโซครั้งแรก
อะไรนะครับ
ครับ
How do you feel that miso is actually named it by you and then because you say it wrong and then now you get it as a presenter?
ผม ไม่ค่อยรู้ แบบนี้แต่ อาจจะจำง่ายค่ะเวลามิโซแปลว่าเกาหลียิ้มเร็วอากาศจำง่ายเร็วผมพูดมิโซมิโซเร็วเป็นมิโซ
อย่างพอได้กินครั้งแรกเรารู้สึกยังไงครับ
อ๋อ
กินครั้งแรก
มีแรงเยอะครับ
แล้ว ก็กินเยอะๆได้ครับเพราะว่าบอกว่า น้ำตาล0%แล้วกินเยอะๆ
ปกติไปเที่ยวก็กินมิโซอยู่แล้ว
ช่วงนี้กินเยอะครับเพราะว่าเวลาไปเที่ยวเราต้องใช้แรงเยอะๆแล้วปกติ ไม่แรงเยอะไม่มีแรงเยอะแบบนี้แต่จริงๆช่วยเยอะๆได้ครับ
มันช่วย boost up energy เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
อย่างมันมีสองสีเราชอบกินสีไหนครับ
สีเหลืองครับ
เพราะว่า
เพราะว่าสีชมพูสีแดง
สีชมพูเป็นของคัลแลน
สีแดงก็อร่อยเหมือนกันแต่ผมอันนี้ไม่รู้รสชาติซานิกังกับ original รสชาติ original
พี่จองล่ะคะชอบสีอะไรคะ
ผมชอบสีชมพูครับ
คนละสีสีชมพูเป็นยังไงฮะ
สีแดง
สีชมพูรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติเป็นสดชื่นครับเหมือนสตรอเบอรี่หรือแตงโมรู้สึกนิดหน่อยได้
รสชาติผลไม้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่
ให้ฝากหน่อยไหมฝากหน่อยฮะแฟนๆหน่อย
แฟนดื่ม
ชวนดื่มมิโซเชิญชวนแฟนๆดื่มมิโซ
บอกหน่อยว่าอร่อยยังไงให้แฟนๆมาดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
สดชื่นด้วยกันครับ
ครับถ้ากินมีแรงเยอะจ้ามีแรงเยอะครับครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ด้อมใจฟูมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้
จริงประทับใจครับไม่รู้พูดยังไงจริงๆขอบคุณมากๆครับ
เรารู้ไหมฮะว่าในเมืองไทยเราดังมากมีคุณชื่นชอบเรามาก
เราไม่เคยคิดทุกคนชอบเราแบบนี้แต่จริงๆขอบคุณมากครับ
รู้ไหมฮะว่าเขาชอบเราด้วยความเป็นธรรมชาติของเรา
เรียวเรียว
เรียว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 
พี่จองรู้หรือยังคะว่าตัวเองดังเหมือนดาราแล้ว เหมือนดารา
เหมือนดาราซุปตา
ไม่ใช่ครับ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 
วันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่แบบเจอกับกล้องเยอะๆสื่อมวลชนแบบนี้ตื่นเต้นมากขนาดไหนฮะ
มากๆครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่แบบว่ามาอยู่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยก็ได้ครับ
อะไรนะคะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมากับเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ยังไงนะคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ที่เขามาที่ว่าอยู่เมืองไทยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้าง
How do you feel since you here in Thailand? What do you feel? What you feel about Thailand?
เวลาไปเที่ยวเหรอ
เดี๋ยว
อาหารอร่อย
แล้วผมเวลาไปเที่ยวจอดคนไทยบ่อยๆใช่ไหมทุกคนช่วยเราแล้วจริงๆใจดีมากรู้สึกแล้วผมมีความสุขมากครับ
แล้วเราไปเที่ยวทั่วไทยบ่อยๆแต่ถ้าพูดจริงไม่ค่อยรู้สึกอันตรายแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ไปหลาย
บ้างครับที่เรารู้สึกเราได้เป็นพลังบวกให้กับคนไทยคนไทยเห็นเรายิ้มได้อะไรประมาณนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เห็น
How you feel because it's Thai people feeling that whatever you go is a very positive.
ครับ
How do you feel about this?
ต้องพูดอย่างไรแต่ขอบคุณมากครับมีความ สู้ครับจริงครับ
อยากบอกรักอะไรคนไทยไหมคะ ที่รักเราขนาดนี้ ที่มอบความรักให้เราขนาดนี้ค่ะ อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
พูดอะไรกับแฟนๆ
พูดอะไรกับแฟน
อ่า
จริงๆขอบคุณที่ให้โอกาสเรามาที่นี่ครับจริงๆขอบคุณที่ทุกคนมากๆครับ
คัลแลนล่ะครับ
ครับ
อยาก
พูดกับแฟนๆใช่ไหม
ครับ
อ๋ออยากอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆครับ
ประทับใจอะไรเมืองไทยมากที่สุด
ประทับใจที่สุดในเมืองไทยเหรอครับ
ใช่
แต่ทุกอย่างประทับใจครับจริงครับครับ
พี่จอง
พี่จอง
ประทับใจอะไรคะ
ปกติเวลาไปเที่ยวทุกที่สนุกสนุกเร็วมีความสุขครับ
อยากทำงานในวงการบันเทิงบ้างไหมครับ อย่างเช่นเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเล่นละคร
ตอนนี้อยากให้
ถ้าพูดจริงอยากโฟกัส YouTube แล้วผมเพลงแค่แบบนี้ครับ
อย่างพี่จองเนี่ยบอกว่าอยากร้องเพลงแต่คัลแลนบอกว่ายังไงคะ
อ่า
ยังไงคะคัลแลนจะทำเพลงให้พี่จองไหม
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ทำเพลงด้วยกันนะแต่ทำเพลงไทยโอเคไหม
ได้ได้ได้ชอบชอบมาก
sample ได้ไหมคะพี่จอง
sample sample sample
sample
เพลงไทยเพลงไทย
โอ้โอ้ผมต้องพยายามก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอ insert ก่อนครับขอ insert ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
insert กล้องวิดีโอนิดนึงนะคะ มองมองมองกล้องไปบายใส่กล้อง
ครับ
bye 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 พี่จองพี่จอง
ครับ
อ่ะพี่จองคัลแลนทางนี้ค่ะทุกคนสองคนหนึ่งสองสามตัวแทนเหรอคะ
อ่ะพี่จองพี่จองให้แลน take a photo
ครับ
อ่ะหัวใจหัวใจหัวใจ
เอาเดี๋ยวอีกทีค่ะโอเค
มีความสุข happy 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 อ้าย
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ
กล้องพี่จองคัลแลนกล้องพี่ออฟเองกล้องพี่ออฟเองพี่ออฟเองพี่ออฟเองเออเก่งมาก
อ่ะพี่จองคัลแลนทางนี้ดิ photo please โอเคโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะไอ้ที่ค่ะพี่จองโอเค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  AirDrop ค่ะ
พี่จองพี่จองสายตา
ขอบคุณนะคะได้ลำบากเลยค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ
ตีได้สด
ตีกระจูนไลฟ์